ยาแม่งหายไป10 กว่าขวด
ทามาแอดกันเปล่าวันนี้เล่นพรีเซต
ฮะ
เล่นแอดสิ ทันปะ
ไม่ทันละ
โอ้
ทุกคนแม่งกลายเป็นตะลุงกันหมดเลย
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์กลางคัน
ผู้ท้าชิงมาเป็นเจ้าหญิง
หญิงรัสเซียกับหญิงอินเดีย มาดู
กูก็ปั่นล้ม
เคยปั่นแล้วล้อหลุดปะ
อันนี้พีคมาก โอ้
โคตรแย่เคน
โห
ไม่โคตรเจ็บอ่ะ เออ โอ้ของเคนแทนสูงเลย
เคยซ้อนจักรยานแล้วหันหลังแล้วโดดลงมา กูเนี่ยกูโดนสั่งให้ทำเนี่ย
คือเอางี้ ใครเคยปั่นจักรยานอยู่แล้ว จู่ๆอะไรนะโซ่แม่งตกปั่นด้วยความเร็ว แรงมากเลยนะแล้วโซ่แม่งตกแล้วคือ
What the fuck
กระเด็นหมุนแบบกระเด็นกระเด็นตีลังกาแล้วข้ามไป
เป็นหมุน
อีกฝั่ง
พี่ดอก
โคตรเฮี้ยเจ็บด้วย โอ้ยโอ้ยเฮียมัน
โอ้ยเห็น ในห้องไม่เห็นอะไรเลย แต่มีไอ้นี่นะ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยสวย
อืมไปจูเลียนไปละ
โอเคค่ะผู้ท้าชิงไปแล้วค่ะ
อุ้ยโทษโทษโทษไม่ไม่ตกใจ
สวยมากค่ะ บูทค่ะบูทบูท
ไม่รู้ไม่รู้ผู้ท้าชิงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ที่นอนอยู่ ที่นอนอยู่ในห้อง
ฮะ
ไม่ ฉันยิงไม่โดนเพราะฉันล้อหลุดอะ
อ๋อ
ของพี่ยิง
ไม่ใช่เว้ย
ของพี่ยิงแล้วมันล้มแต่มันไม่ตายของพี่อะไรวะของพี่กระเด็นของพี่ตีลังกากระเด็นตกจากจักรยานเหรอ
ยิงไม่โดนเพราะล้อหลุด โอ้เศร้า
ตอนที่น้องพาตัวประกันกลับมาได้นี่พอน้องโดดลงได้แบบยืนยังยืนได้ใช่ไหม
เออ ใช่
โอเค
แล้วจิมมี่มีอะไรพีคๆบ้างปะ
ที่พี่ไม่ได้ยิง ที่ไม่ได้ยิงเพราะพี่ไม่มีจักรยาน
ขับแล้วล้อหน้าหลุดอะทีเนี้ยแบบ มันขูดไปกับพื้นหกล้มแบบสไลด์ไปโคตรเจ็บแล้วแบบต้องแบกกลับบ้านคนเดียวอะ ขี่ในหมู่บ้านอะ โคตรเศร้าอะแบบ หนักก็หนัก คือแบบล้อไปถึงบ้านก่อนอะตัวโค้งจักรยานตามไปทีหลัง
โคตรแย่
จิมมี่ที่ไม่ได้ปั่นจักรยาน
เออพี่ไม่เคยปั่นจักรยาน
จริงเหรอจิมมี่ปั่นไม่เป็นเหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์แทน
ปั่นเป็นแต่ว่าแม่ไม่ซื้อให้
เออครับ
แม่บอกกลัวแบบขี่ไปข้างนอกแล้วรถชน
อ๋อ อ๋อ
แม่เลยไม่ซื้อให้ แต่แม่ซื้อมอไซค์ให้เรานะ
เฮ้ยเข้าใจ
เอ้า
อันนี้หนักกว่าเดิมนะ
แปลกๆ
อันตรายกว่าเดิม
แปลกๆมันนะ ไม่ดับ ไม่มีกันก่อนอะนูโวเก่า
ระวังกับดัก อุ้ยอ้าวถามว่าจะยิงกับดักให้ขอโทษ I'm sorry
ๆน่าจะใช่พี่จำไม่ได้ อ่า เออเออนั่นแหละ
อ๋อมีคนล่วงมัน
เออเฟี้ยวอยู่ดูนะ ไม่มีตังค์
เนาะ
ทุกคนตกจักรยานกันหมดเลย
อืม ทำไมมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเคนมันเหมือนรถแว้นเลยอ่ะ เออ
ฮะ
เออแบบเอ้ยแล้วหน้าต้องไอเนี้ยหน้าเป็นอะไรวะหน้าเป็นฝ้ามันเรียกอะไรวะ
เออ มาเป็นฝ้า
หน้าไม่ใช่เป็นฝ้า
ทา ทาแป้ง
เออเป็นด่าง ใช่ทาแป้งจนเหมือนแบบเป็นด่างๆอ่ะ
ดาวทับทิม
บางคนก็ทาขาวเกินนะ
เออ หน้าเป็นด่างอืม
เออดีละ
อืม
ฮะ
ซื้อมาเก็บไว้เพราะมันน่าเกลียดอืม ปกติของน่าเกลียดเขาไม่ซื้อกันไม่ใช่หรอ
ไม่ไหว
เฟียเฟียเฟีย
ไอ้
เอาระเบิดทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู้น
ไอ้กระเทยควาย
ใครไม่รู้ตาย
ไหนไอ้สุดยอด
รู้เหมือนกัน
ระวังนะมันมี
สไนอยู่เพดานเนี้ยระวัง
นี่ มันไงสไน
เออ
รู้ไหนรู้ไหน
รู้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 
จิมมี่ระเบิด
เชี่ยโดนระเบิด
โอ้ยเหี้ยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย สวยสวยสวยเหี้ยเลย สวยสวยเหี้ยเลย
เอ้า โอ้ย
อะไร
อะไรวะ
ขอโทษน้อง
ของหมีวะ
ไอ้ทำ
ฉันนึกว่ามันจะมาทางนี้ขอโทษ
สมัคร
โอ้
โทษโทษโทษ
กระโดดเนี่ยก็ว่ากัน
อะไร
โทษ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 
ไม่ทันไรก็ตก จักรยานคนแล้วเหรอวะ
เออยิงห้าตัวมันอยู่ที่โหลเลยอะ
เออ จริงจริง
เออนึกว่าไอ้นี่เว้ยมันจะเดินมาทางนู้นเลยปาซีโฟหลอกไปแล้วก็กดขึ้นมาอย่างนี้ถูก
บึ้มแหก
ขอโทษ
คำว่าแหก
หลอก หลอกหลอน
เออ
ไปทำงานซ่อมจักรยานวะ อืม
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 ไม่เอา โซเฟียโซเฟีย
โอเคมาทางไหน
ห้องน้ำมั้งไม่แน่ใจ แอด ไม่ไม่โซเฟียก็แอดห้องน้ำ แอดมาจากเพดาน
เชี่ยมารู้น่ากลัวจังเลย โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
ชิบหายแล้ว ล่วงไป
แอดบันไดเหลืองบันไดเหลืองแอดบันไดเหลือง
คือฉันโดนอมารูเหยียบตายเหรอ
เข้าไปห้องน้ำ
โอ้ยเหี้ยมันนึกว่ามันจะใช้มุกนี้ได้ ไอ้สัตว์ มันเคยใช้ได้นี่หว่า จะมันแล้วมันจะหุบโล่ทำส้นตีนอะไรตะกี้ปกติเดินเทินถือไปได้นี่นะ อะไรเหลืออีกหนึ่งตัวอ๋อ
หนูโดนอมารูเหยียบตายอ่ะโหล
มารูเหยียบตาย
เอองงเลยอะไรวะ
มันพุ่งเข้ามาแล้วเหยียบเหรอ
ใช่ขามันชน
เออเสร็จแล้วจู่ๆก็ภาพก็ตัดแล้วแบบตายฮะ
โอ้โคตรแย่
อะไรวะ
โดนคนแก่กระโดดตบ
มาลูแม่งคงขำมากอะ
อะไรวะใครจะไปรู้ว่าแม่งมีระบบเหยียบแล้วตายด้วย
กระโดดคนแก่กระโดดเหยียบตาย
ทามา ทามานึกถึงไอ้สลิงมันนะดึงตัวมันพุ่งมาทามานะ พร้อมกับขาลูกถีบมันนะ
แล้วคือแบบพอมันโดนระเบิดเอล่ะปึ้งทุกอย่างแม่งช้าลงเว้ยแล้วแม่งก็เหยียบจนตาย อะไร